สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผมเบิร์ดนครปฐมนะครับ มาแล้ววันนี้นะบอกเลยมาเอาทั้งใหม่ทั้งเก่าที่ได้ใหม่ได้เก่านะของ EP ที่แล้วด้วยนะครับ มาขึ้นไลฟ์ใน EP นี้เลยนะครับ รับรองว่า EP นี้นะ สีสันสดใสนะไม่เหมือน EP ที่แล้ว <laughs> นะครับผมนะ วันนี้เดี๋ยวมาชมกันว่าได้อะไรมาบ้าง ได้ใหม่มาหลายรายการนะ นี่บริบูรณ์ทรัพย์เนื้อทองคำนะ เนื้อทองคำโอ้โหนี่ครับ โอ้โห ช่วงทองแพงๆนี่เราได้ทีเด็ด พี่ดูเหรียญนี้ พี่ดูพระ พี่ดูกรอบ8 กรัมกว่านะ กรอบ8 กรัมกว่าเกือบ9 กรัมตรงนี้มีรอยบุบหน่อย ผมเองผมทำตก <laughs> ผมทำตกไม่เย็นนี่เองโป๊ะเลยนะครับขออภัยนะครับ นี่ครับ พี่ดูกรอบดิ8 กรัมกว่านี่ การันตีฮะ 90% นะครับนี่ครับ8 กรัมกว่า และพี่ดูหนาไหมทองวันนี้ 60,000 เท่าไหร่พี่ทองวันนี้ 60,000 เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน65,000แล้วโว้64,950 บาท โอ้โห ตีว่า 65,000 เพราะผมมันเป็นคนคิดอะไรแบบง่ายๆไว้ก่อนนะ ตีว่า 65,000 0 หาร 15.2 กรัมละ 42,000 ไอ้ 4,200 กว่าบาท 8 จุดกรอบเนี่ย 8.3 นะ ประมาณ 8.3 8.4 เอา 8.3 พอ คูณ 8.3 เฉพาะค่ากรอบถ้าพี่ไปทำวันนี้ สมมุติว่าวันนี้พี่ไปทำสมมุตินะ สมมุติวันนี้พี่ไปเลี่ยม ร้านจะคิดพี่ราคานี้เลยนะ 8 กรัมกว่า และเดี๋ยวจะมาคิดค่าแรงนะครับ ค่าแรงอีกนะครับ ค่าซีนะครับค่าซีนี่ผมไม่เข้าใจมันคือค่าอะไรนะครับ เบ็ดเสร็จอุ้ยตก 40,000 กว่า พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณลุนช่องแม่ขนุนหนังโอ้โหตกต้องมี 40,000 อ่ะกรอบเนี่ยนะสมัยก่อนผมเลี่ยมลายมิไทย8 กรัมกว่าบ ของผม เกือบ9 กรัมอ่ะเนี่ยองค์เนี้ย ตอนนั้น 18,000 เองตอนนั้นทองไม่แพง โชคดีนะ คือใครเลี่ยมทองตอนสมัยก่อนกอดให้ดีนะ กอดไว้เลยนะอย่าไปขาย พี่ไปเลี่ยมไม่ได้แล้วเนี่ย องค์เนี้ยผมเลี่ยมมา 16,000นะ เลี่ยมร้านพี่ไทยพี่ไทยนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะ 16,000เนี่ยแค่เนี้ยนะ อันเนี้ย 18,000 กว่านะครับเนี่ย เนี่ย อันนี้ 18,000 กว่าตอนนั้นนะตอนสมัยก่อน เกือบ9 กรัมอ่ะ แล้วดูบริบูรณ์ทรัพย์ดิ รถถัง คือ รถถังฝั่งพระนครเลยดูดิหนา ปักเลยเห็นไหมเห็นขอบไหมอันนี้ขอบจะเล็กกว่าไหมอันนี้ขอบหนานี่ดูดิ พี่ดูดิโหดูห่วงดิ โอ้โหโอ้ อันนี้8 กรัมกว่า 8.2 8.3 นะครับ นะ โห แล้วพระเนี่ย22 กรัม นะอันนี้ผมตีแค่ 8.2 พอบวกอีก 22.5 มัน บริบูรณ์ทรัพย์อยู่ประมาณ22 23 กรัมแล้วแต่นะครับ เท่ากับเนี่ยเฉพาะค่าทองอย่างเดียวอะ30 กรัมเข้าไปแล้วอะ ตีว่า2 บาทอะโอ้โห120,000 130,000 130,000แล้วอะ โหวันนี้นะเนี่ยเราตีแค่ค่าทองเลยไม่เกี่ยวกับพระเลยนะไม่เกี่ยวกับพุทธคุณปลุกเสกค่าบล็อกเนี่ยแค่ก็130,000ไปแล้วอะพี่ดูดิ วันนี้มีคนขายบริบูรณ์ทรัพย์130,000นะครับนะแต่เป็น อันนี้เราจะไม่นี่ละกันแต่เป็นแบบเลี่ยมหัวเต่าธรรมดานะ อันนี้พี่ดูดิ ยกหัวสิง แล้วหนาแบบโคตรๆเลยนะครับขอไปใช้คำนี้แล้วบริบูรณ์ทรัพย์เนี่ย เป็นพระที่นะ สร้างมาได้สวยเงาวับสวยงดงามนะเหมือนหลวงปู่มากๆนี่ครับ บริบูรณ์ทรัพย์อ่ะแดงๆเนี่ยเขาเรียกสานะการันตีได้เลยว่าพระเนี่ยเดิมๆไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ด มันจะต้องมีขึ้นบ้างนะเป็นเรื่องปกตินะสาทองผมก็ไม่รู้เข้าใจหรอกแต่เขาเรียกสาทองกัน นะครับนี่แล้วไพ่ดูพระดิโคตรใสบริบูรณ์ทรัพย์อันนี้เบอร์ดีด้วยเบอร์คนจีนชอบ86นะครับ86เลขดี นะครับนี่พี่ดูดิใสไหม คือบริบูรณ์ทรัพย์เป็นพระที่จริงนะสุดจริงพี่เห็นไหม ใสจนแบบทะลุทะลวงเห็นแบบเห็นยันอยู่ข้างในเห็นกล้องเลยว่าเราใช้โทรศัพท์อะไรถ่าย ใช่ไหมดูดิบริบูรณ์ทรัพย์ถ้าใครได้สัมผัสได้ครอบครองแล้วจะบอกว่าเป็นพระที่สวยงามมากดูจมูกดิโด่งปี๊ดพี่ดูหน้าตาดิ ผมดูว่าบริบูรณ์ทรัพย์เนี่ยพี่สุดของพระเลย ผมแบบ คือถ้าผมไม่ติดว่าผมจะมีธุระนะ องค์นี้ผมอยากเก็บไว้แขวนมากเลยอยากเก็บไว้แบบ จริงๆ นะครับหนึ่งเลยเป็นรุ่นที่มีความทรงจำดีๆกับผมเลยรุ่นเนี้ยผมได้มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในพิธีเพราะว่าอะไรปี54เนี่ยตอนนั้นผม บวชนะเบญจเพสก็เลยบวชนะครับ บวชแล้วปี54เนี่ยช่วงเข้าพรรษาเนี่ยออกพรรษาปุ๊บ วัดกำแพงแสนเนี่ยได้เปิดจองวัตถุมงคลรุ่นบริบูรณ์ทรัพย์นะครับก็คือ ขออนุญาตหลวงปู่นะครับปลูกสร้างนะครับนะเพื่อนำเงินไป สร้างศาลานะครับอเนกประสงค์ให้แล้วเสร็จนะครับก็ใช้งบประมาณประมาณ3 ล้านก็เลยสร้างรุ่นนี้ หลวงปู่ท่านก็ เห็นช่วงนั้นน้ำท่วมเลยทั่วประเทศท่านก็เลยให้ชื่อรุ่นว่าบริบูรณ์ทรัพย์นะบริบูรณ์ทรัพย์ น้ำท่วมบริบูรณ์ดีนะครับน้ำบริบูรณ์ดีนะครับก็เลยชื่อเป็นรุ่นบริบูรณ์ทรัพย์ชื่อดีรูปทรงดีพิธีดีปลุกเสกโดยหลวงปู่แพ้ววโรก่อนที่หลวงปู่จะปลุกเสกเนี่ยจะนิมนต์พระนะ หมดวัดเลย ขึ้นพระอุโบสถตอน6 โมงเย็นนะครับก็สวดเลยสวดพระคาถาต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นธรรมจักร นะครับ มงคลจักรวาลใหญ่นะ นะครับคือสวดเยอะมากนะพี่คิดว่าสวดยัน 1 ทุ่ม 19อ่ะนะจนหลวงปู่ท่านเสด็จ ท่านนะนิมนต์มานะครับท่านนิมนต์มาถึง ผมขออภัยใช้คำผิดนิมนต์มาถึงอุโบสถนะครับแล้วท่านก็นั่งปลุกเสกเดี่ยว อันนี้พี่ มันแล้วแต่ความเชื่อนะพี่ ถ้าไม่เชื่อฟังสนุกสนุกฟังเพลินๆไป นะ ถ้าเชื่อก็เชื่อตามกันนะ ช่วงที่หลวงปู่ท่านนะครับนั่งบริกรรมคาถาปลุกเสกนะครับอันนั้นผมยังบวชอยู่ รูปผมไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะหรือหายไปแล้วผมอ๋อเครื่องอยู่ในรูปผมอยู่ในเครื่องนี้ตอนที่ผมอยู่ในพิธีอ่ะเพราะตอนนั้นผมก็บวชใหม่นะถามว่าเบิร์ดมึงปลุกเสกเป็นหรอไม่เป็นครับพี่ก็ สวดมนต์ตามหนังสือพูดตรงๆเราไม่มีอะไรต้องอายพระพรรษาแรกจะมาเก่งขนาดนั้นเลยบวชได้3 เดือนสามารถสวดได้ทุกบทเลยแต่ไม่มีหรอกอิติปิโสพาหุงนี่ก็เก่งแล้วนะครับสวดได้เนี่ยเก่งแล้วนะ ก็ใช้หนังสือสมุเอี่ยม <laughs> นะแต่ก็เรามีความภาคภูมิใจได้อยู่ในพิธีได้ร่วมพิธีนะช่วงที่หลวงปู่ท่านนะครับนั่งปลกนะครับปลุกเสกผมก็ได้จับสายสิญจน์นะครับอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอันนี้ฟังกันเนาะ ก็ฟังตามถ้าเราไม่เชื่อก็ฟังเพลินๆไป นะครับมีอะไรเปิดโลกทัศน์ให้เราได้ฟังได้เล่าสู่กันฟังช่วงที่หลวงปู่ท่านบริกรรมคาถาสมมุติอันนี้เป็นสายสิญจน์ใช่ไหมสายสิญจน์เนี่ยเขาจะโยงเลย เขาจะโยงแบบทั่วเลยนะครับนะสมมุติว่าอันนี้คือสายสิญจน์นะเนี่ยสายสิญจน์เขาจะจับพระเราก็จะจับประมาณนี้นี่อันนี้ให้ดูตอนนั้นผมบวชยังจำความรู้สึกได้ก็จับอย่างเงี้ย ก็นั่งสมาธินะครับก็คือนั่งก็พระเราก็นั่งสมาธิปกตินะครับ ช่วงที่หลวงปู่ท่านบริกรรมคาถาเนี่ยพี่เชื่อไหมว่า ด้วยความสัตย์จริงเลยนะ สายสิญจน์นะร้อนแบบวูบ วูบ วูบเหมือนแบบพลังเหมือนแบบพลังงานความร้อนนะมันแบบผ่านออกไปเงี้ยมันไม่ได้ผ่านมันไม่ได้ร้อนเหมือนเราจับไฟนะมันร้อนอุ่นๆแต่ร้อนแบบฟูบ ฟูบฟูบไม่เหมือน <coughs> อะไรเหมือนพี่เติมน้ำมันใช่ไหมแล้วมันเป็นมีแบบเป็นฟองใช่ไหมมันไหลมันคั่นกันมันเป็นฟูบ วูบวูบ อารมณ์เหมือนพี่เปิดน้ำแล้วพี่เหยียบสายยางเล่นน่ะแล้วมันไปกระตุกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเงี้ยประมาณนั้นเลย นะแต่คือมันเป็นกระแสความร้อนนะครับนะร้อนอุ่นๆไม่ใช่ว่าร้อนจีหลีเลยนะสายสิญจน์เนี่ยร้อนอุ่นผมเนี่ยยังแบบหลุดเลยหันไปถามพระอาจารย์ข้างๆนะรูปข้างๆกันเฮ้ยท่าน รู้สึกได้สายสิญจน์ร้อนไหม เขาบอก รู้สึกเหมือนกันมันแบบวูบวูบผมแบบโอ้ หลวงปู่ท่านเก่งมากเลยเนาะอันนี้ความคิดผมอันนี้ความคิดผมอันนี้คือผมถึงบอกว่าพี่ไม่เชื่อไม่เป็นไรเราฟังเพลินๆนะครับมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆมันไม่ได้คิดไปเองแต่มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับไอ้นี่ถึงผมบอกว่าเป็นรุ่นที่ผมแบบมีความทรงจำดีๆนะครับเป็นรุ่นที่ผมแบบชอบเลยนะครับนี่วันนี้ก็ไปได้มานะได้ทองคำมาเหรียญนึงทองคำรุ่นนี้สร้าง100เหรียญนะครับไม่มีหมายเลข13มีหมายเลข101เข้ามาแทน นะครับ รุ่นนี้ก็ เนื้อทองคำรุ่นนี้นะได้รับความนิยมมากนะผมบอกเลยว่านักการเมืองนะครับท้องถิ่นนะครับโอ้โหหลายท่านนี่ เช่าบูชาไปเยอะมากรุ่นนี้นะครับทองคำนะ นะครับนี่ ทองคำออกจากวัด 70,000 บาทนะครับเมื่อตอนบาทละ10,000 กว่าใช่ไหมปี54นะครับไม่เชื่อพี่ดูดิเดี๋ยวแล้วผมเปิดให้ดูผมเป็นคนที่แบบต้องชัดเจนนะ ปี2554ทองเนี่ย บาทละ 19,000 นะ 19,000 20,000 อยู่ประมาณเนี้ยเลทนะ ประมาณนั้นเลยนะครับ 19,000 20,000 น่าจะ 20,000 กว่านะช่วงปลายปี54นะครับถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 20,000 กว่านี่แหละ แล้วพี่คิดว่าเนี่ยรุ่นเนี้ย ทอง22กรัมกว่า 22.5 นะครับนะ 70,000 ราคาจองนะครับ ราคาจอง 70,000 บาทนะครับรุ่นนี้ เอางี้วันนี้ผมให้พิเศษเลยเหรียญเนี้ยนะ ผมขอ 120,000 บาท พร้อมทอง 120,000เนี่ยผมให้พร้อมทองเนี่ยปอบกรอบทองบางคนนะแกะกรอบทองไปขาย แยกขายตั้งหาก นะแล้วพระขายตั้งหากเนี่ยผมไม่เป็นไรผมได้มาอย่างเงี้ย ผมให้ไปอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ 120,000 บาทพร้อมกรอบทองพี่ดูทองหนาไหม นี่เป็นทอง90หนา ตกเลยเห็นไหมนี่ ดูดิโอ้โหลายแบบสวยงามนะ คือเราถ้าไปเลี่ยมเองตอนนี้ 40,000 ต้องมาพี่นานาถ้าพี่จะเล่น8กรัมกว่าอย่างเงี้ย นะครับ30,000 กว่า 40,000 ต้องโดนนะครับแต่นี้แบบ ให้พร้อมเลย นะถ้าเราตีแบบโลกไม่สวยก็คือ 40,000 ใช่ไหมโอ้แพงเนาะ แพงจังว่าเอา 30,000 พออย่าไปคิดเยอะ ฟังมันโอ้โหโหดไหล หนามัน 35,000 นะครับเนี่ยพระเหลือทัก 85,000 เอง ใช่ไหมพระเหลือ 80,000 กว่าเองโอ้โหกับ22 กรัม22 กรัมก็เท่าไหร่แล้ว 80,000 กว่า 90,000 90,000 แล้วมั้งเนี่ย22 กรัมก็ต้องมี 90,000 แล้วนี่ดูดิผมแบบราคาถูกกว่าทองอีก <laughs> เมื่อกี้เรานั่งคิดกันเท่าไหร่นะ 130,000 เหรอนะแต่เนี้ย 120,000 <laughs> นะเอา 120,000 บาทบางคนบอกอ้าวเบิร์ตเห็นช่างว่าได้ 130,000 ไหมไม่ช่างเป็นทองขายไปเลย ถ้าเรารับซื้อแล้วเขาให้ราคานั้นเราก็อยากขาย ถ้าเขาให้ราคาเป๊ะๆนะผมก็อยากขายนะแต่ส่วนมากเขาจะให้ราคานั้นแล้วหัก 5% ไงจะเป็นอย่างนั้น นะใช่ไหมอันนี้อธิบายให้เข้าใจนะครับนะเอางี้ดีกว่าพี่ไม่ต้องคุยราคาทองรุ่นนี้ประสบการณ์ดีประสบการณ์กับตัวผมเยอะรุ่นนี้ประสบการณ์กับคนอื่นเยอะมากประสบการณ์หลายอย่างแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภเงินทองรุ่นบริบูรณ์ทรัพย์มีประสบการณ์เยอะจริงๆนะครับ สังเกตดูได้ตามหน้าสื่อก็ได้นะองค์นี้เอา 120,000 บาทนะครับสุดคุ้มแน่นอนนะครับเบอร์86นะครับ 120,000 บาท นะเนื้อทองคำนะครับอ่ะมาเปิดซ้ำไปอีกองค์นี้นะเนื้อเงินคงกระพันร้อยคงกระพันปี53เลี่ยมทองหนาปักเลยนะครับนะคนนครปฐมชอบเลี่ยมทองหนาๆรู้เป็นอะไรกัน นะสมัยก่อนนะตอนนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้ขอเป็นทองกระดาษแล้วกันเอาบางที่สุดอะ จะเลี่ยมพี่ไทยต้องบอกพี่ไทยขอบางแบบบางทองคำเปลวได้ไหมเอาแบบทองคำเปลวเลยทองคำแท้ไม่ไหวอะไรอย่างงี้นะองค์นี้เอา 80,000 เอา 80,000 พอวันนี้นะ3โค้ดด้วยเนื้อเงิน3โค้ด 80,000 พร้อมทองสุดคุ้มไป นะครับอ่ะองค์นี้นะ 45,000 9โค้ดเอาไป 40,000 วันนี้นะพร้อมเกศาจีวรสุดคุ้มยิ่งกว่านะครับนี่ครับเอา 40,000 บาทไป นะครับอ่ะองค์นี้เนื้อเงินนะครับนี่ เนื้อเงินนะครับรุ่นแรกวัดลังหมันใบขี้เหล็กนะทรงใบขี้เหล็กรุ่นแรกวัดลังหมันปี54วันนี้ให้ราคาพิเศษเอา 22,000 บาทพอนะ 22,000 พร้อมเลี่ยมเงินร้านพี่ไทยโอ้โหดูดิเลี่ยมเงินก็สุดนะ เฮ้ยอันนี้ร้านพี่ไทยบอกไม่ ลายมันแปลกๆ แต่ลายสวยนะแต่ลายไม่น่าจะใช่ของพี่ไทยขออภัยนะไม่ใช่ลายงานพี่ไทย งานพี่ไทยแกจะลายลึกๆนะครับอันนี้เอา 22,000 เอางี้ดีกว่าไหนๆผมพูดผิดผมเอา 20,000 พอ พูดผิดไงเอา 20,000 ไปดิ นะครับเพชรกับนะครับนี่ครับปี51รุ่นแรกนะ ไม่เก็บรุ่นแรกแล้วเราจะไปเก็บรุ่นไหนนะครับนี่แหละรุ่นแรกของวัดลังมันของแท้ ปี51นะครับเอาไป 25,000 บาท ให้1องค์วันนี้ เอาไป 25,000 บาทให้1องค์นะครับนี่ครับเหรียญเพชรกับรุ่นแรกวัดลังหมันคอสามขีดนิยมสากลนะครับ เหรียญเจริญพรบนนะครับเนื้อทองแดงนะครับลุ้งสวยๆ พร้อมเลี่ยมเงินร้านพิไทยเนี่ยร้านเงินร้านพิไทยแกจะนาๆอย่างเงี้ย อันนี้เอา 2,500 นะครับ 2,500 บาทนะครับจัดไป นะคงกระพัน100 ปีนะครับนี่ครับเนื้อ นวะอันนี้เอา 1,200 เฮ้ยผมได้มาชุดหนึ่ง อันเนี้ยผมไปขอผู้ใหญ่มาผู้หลักผู้ใหญ่มาได้มา10 เหรียญนะครับนี่ คงกระพันเนื้อเงิน นะ อันนี้ พี่ดูแล้วกันสวยๆอย่างนี้ทุกองค์ นะ ไม่เลือกหมายเลขนะ เพราะว่าผมอยากแบ่งให้คือแล้วแต่โชคใครแล้วกัน ผมเอาแค่เหรียญละฟัง ไปขายวัดเนี่ยเดินไปขายเหรียญได้เหรียญละ 2,200 2,300 นะครับนะเพราะขายกันเหรียญ 2,500 แต่วันนี้ผมให้ FC ผมได้แค่10ท่านแรกเท่านั้นเพราะมีแค่10เหรียญเอาเหรียญละ 2,000 ฟรีค่าจะส่ง เหรียญละ 2,000 ฟรีค่าจะส่งผมมีแค่10ผมมีแค่10หมดแล้วหมดเลย นะเบิร์ดบอกเบิร์ดได้อะไรวะได้สนุกนะได้โปรโมทช่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะให้ราคาแบบนี้ต้องรักกันนะครับเอา 2,000 บาท ส่งฟรีนะครับกันภัยครับ อันนี้เอาไป 2,000 พอไปองค์เดียว เป็นไงสุดๆนะครับโปล็อกเก็ต83นะครับนี่มีพินทุหลวงปู่ด้วยเอา 8,000 บาทนะครับนี่ครับโอ้โหแน่นๆเลยมวลสาร นี่ครับสร้าง83องค์นะครับวัดกำแพงแสนปี48นะครับนี่ปี48เอา 8,000 นะครับ ต่อไปนะครับเหรียญลายเซ็นอายุยืนหมายเลข42นะครับนี่ครับ ลายเซ็นอายุยืนว่ะลายเซ็นอะไรแจกทานบารมี99ปี ขออภัยเอาไป 3,000 พอพูดผิดนะครับเนื้อเงินเลข2หลักนะครับอ่ะ องค์นี้นะครับเลอ45เอาไป 1,500 นะครับนี่ผูกปัทสีมาเลข2หลักนะครับแล้วก็องค์นี้วันนี้ผมขายกันไปแล้วนะ 12,500 บาท นะ12,000 วันนี้ เราต้องสุดยิ่งกว่าของเขาเลี่ยมเงินเอา 12,000 วันนี้ของผมเลี่ยมพลาสติกเอาไป10,000 เดียว เอาไป10,000 เดียวช้าอดหมดไม่ได้แน่นอนราคานี้เป็นไงผมบอกแล้ว EP นี้ต้องให้สุดนะครับนี่ครับ นี่ครับ EP นี้เอาไปสุดเลยเอา10,000 เดียวนะเหนือดวงบารมีหน้ากากทองคำแท้นะครับนี่ครับ10,000 เดียว อ่ะอันนี้ครับเหรียญปราบไพลี นี่ใส่เกษาด้วย นะใส่เกษาด้วย นะองค์นี้ แป๊บนะ นี่ผมปลอมเนี่ย โอ้โหอะไรวะไอ้พวกอันนี้มันไม่หมดไปสักที อันนี้ไม่ขายนะพี่นะผมปลอมเดี๋ยวผมค่อย กัดออกเอา นะเดี๋ยวค่อยเอาครีมนีบออกไป เฮ้ย เสียลมเลย องค์นี้ดีกว่า นี่ มันใส่สององค์เลย จะไปแงะออกนะครับ มานี่ดีกว่า นี่ รุ่นสุดท้ายปี56เอาไป 8,000 พอนะเนื้อเงิน นะให้ราคาพิเศษองค์นี้องค์หนึ่งองค์นี้ก็เอาไป 8,000 นะครับนี่พิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์เล็กตอนนี้ 30,000 ประมูลล่าสุดโอ้ตกใจเลย นะครับนี่ครับหอกใบหอกนะครับวัดลังหมันปี56นะท้าวเวสสุวรรณพิมพ์ใบหอกนะครับวัดลังหมันปี56นี่เหรียญสวยๆเลย อันนี้เอาไป1,000 เดียวนะครับเอาไป1,000 เดียว นะล็อกเก็ตต่ออายุหลวงปู่นะครับ101 ปีมีเกษาอันเนี้ยแท้เนี่ยพี่ดูบางคนบอกเบิร์ดมึงดูยังไงแท้เกวะ คือพี่ต้องดูบ่อยๆอ่ะ คือผมจะบอกยังไงผมบอกไม่ถูกหรอกพี่มันบอกไม่ถูกอะแต่มันรู้อ่ะเนี่ย พี่ดูเส้นเกษาหลวงปู่ดิท่านจะเป็นคล้ายๆเส้นเอ็นเห็นไหม เส้นแท้นะเห็นไหมมันจะเหมือนเอ็นแบบเอ็นตกเบ็ดอะไรเงี้ยเห็นไหม ไซส์อะไรเนี่ยคือเกษาท่านแล้วพี่ดูอันนี้ดิ เห็นไหมมันไม่เหมือนอะ ไม่เหมือนไม่ว่ามีรังแคด้วยมันมีไข่เหาด้วยป่ะเนี่ย นะ มันดูมันรู้อะพี่มันบอกไม่ถูกมันเป็นอะไรที่ละเอียดมากอะ เนี่ย เห็นปะเส้นมันไม่เรียวเห็นไหม มันแบบ มันไม่เรียวอ่ะเห็นปะมันเป็นแบบ เหมือนจุดๆๆเอาเหอะเอาว่าไม่ใช่อ่ะนะครับ หรือใครจะซื้ออ่ะ <laughs> แต่เนี้ยแท้จากวัดแน่นอนนะครับนี่ อย่างเงี้ยฮะมองแล้วมัน คือมองแล้วมันมองง่ายพี่มองแล้วมันสบายตา ดูดิฮะ นะนี่ อันนี้ 1,000 บาทนะอันนี้ขายสบายใจนะครับ 1,000 บาท อันนี้ นะ โชคดีนะครับ เนื้อเงินนะครับลงยา 3K 9 โค้ดดูดิสวยมากอันนี้ 5,500 บาทนะครับนะแล้วก็พระ ผมจะขายยังไงอะไรเนี่ย องค์นี้แตกกระเด็นเลยนะองค์นี้ไม่สวย คู่นี้เอาไป400ไปใครชอบผมให้เลย คู่นี้เอา400รับให้ได้นะพี่นะดูดิ นะถ้าเอาพุทธคุณนี่คือใช้ได้เลยนะเอา400ไป นะครับ400แล้วก็องค์นี้ปิดตานี่รุ่นยอดนิยมของวัดกำแพงแสนนะ พี่คอยดูต่อไปนะจะกลายเป็นรุ่นที่คนถามหาใฝ่หากัน นะครับปิดตา วัดกำแพงแสนเนื้อดำเนื้อลาดำนี่หายากเอาไป 1,500 นะครับ 1,500 บาทมี2องค์ องค์นี้ก็ 1,500 บาทนะครับนี่ นะครับต่อไปเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านนี่เนื้อว่านนะเนื้อว่านเรา700นะเนื้อว่านจะถูกกว่านะครับ นะ ต่อไปคงกระพันนี่เนื้อนวะอันนี้ 1,200 บาทอยู่ในกล่องเดิมนะครับ อันนี้เอาไปพิเศษไหมวันนี้ ท้าวเวสสุวรรณนะพิมพ์ทรงจำปานะครับ นี่ทรงจำปีทรงจำปีทรงจำปาปะโถ นะอันนี้ปี65นะอายุ99ปีในเงินลงยาผมเอา 2,000 บาทพอนะครับ 2,000 บาทนะครับใบพายนะครับนี่ใบพาย6636เลขดีด้วย ดูดิเนื้อเงินนะอันนี้เอา 2,500 นะครับ 2,500 บาทนะครับ อันนี้เอาไป 2,000 พออยู่ยงคงกระพันนะรุ่นซีนรุ่นหมายเลข แล้วก็ ทีเด็ดวันนี้นี่ครับ ได้มาไม่เยอะแต่พอได้นะ นี่ ปู่ทวดกล่องไม่ขีดโอ้โหนาทีนี้ต้องปู่ทวดเลย พี่ดูดิผมอยากให้พี่ดูมวลสารก่อนเดี๋ยวค่อยว่าเรื่องอื่น เดี๋ยวผมก็งัดแตกอีก นี่อยากให้ดูมวลสาร ผมอยากให้พี่ดูมวลสารกันนะครับนี่ โอ้โห รุ่นนี้ออกปี56นะพี่ดูมวลสารดิ เห็นไหมว่านพี่ดูว่านผุดขึ้นมาเนี่ย พี่เห็นดอกว่านปะเขาเรียกดอกทองนะที่เขาเรียกกันนะ ว่านดอกทองว่านนะครับ108หลายอย่างดูพ่อท่าน สรรสร้างตำใส่ลงไปดูเห็นไหมเป็นคุยคุยคุยผุดผุดขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกไข่ว่านนะครับไข่ว่าน ดูทั้งองค์เห็นไหมสวยไหม รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมชอบอีกหนึ่งรุ่นนะแล้วใส่กูจีวรหลวงปู่ เยอะนะและราคาไม่แพงนะ ราคาไม่แพงอ่ะ เอา500 บาท นะเอา500 บาท สีขาวนี่มี2 องค์นะรุ่นนี้แช่ว่านเลยแช่น้ำมนต์ใช่ไหม เขาจะผุดขึ้นมาเห็นป่ะเนี่ยเป็นฟองอากาศผุดขึ้นมานะแช่น้ำมนต์เห็นไหมนี่ไข่เทียนไข่อะไรเอาองค์ละ500นะต่อไปเนื้อ เหลือง นี่เนื้อเหลืองสวยพี่ดู พระถ้ามีว่านอ่ะพี่ดูสังเกตเนื้อผงที่มีว่านเขาจะผุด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 ขึ้นมาไงมาสวยมองแล้วแบบ คือมองแล้วแบบมันมีเสน่ห์อ่ะ เนี่ย ผมไม่รู้หรอกว่าอนาคตอ่ะมันจะขึ้นไปเท่าไหร่แต่วันนี้คือน่าเก็บ เชื่อผมดิพี่เชื่อผมดิเป็นรุ่นที่น่าเก็บนะอันนี้ก็องค์ละ500นี่มี4 องค์ทั้งหมดมี6 องค์1 2 3 4 5 6 องค์6 องค์6 5 3,000นี่1 2 3 4 5 6นะแล้วก็ เอาใจพวกที่ชอบแบบพระมีเกศาหลวงปู่ นี่ สมเด็จเลื่อนอายุ99 ปีนะเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชมงคลวชิราคมหรือนะครับท่านเจ้าคุณแพ้วนะครับพี่ดูดิทางวัดได้ฉลองด้วยการใส่เกศาแบบเน้นๆดูดิ เกศาที่ทางวัดรวบรวมไว้นะครับนะ จากการปลงผมหลวงปู่ในตะกรุดเงินด้วย นะครับอันนี้เอา 2,500 พอผมบอกเลยนะพีคๆออกใหม่ๆ 5,000 บาทนี่ นะเห็นไหม อันนี้เอา 2,500 นะครับ 2,500 บาท พี่เชื่อผมแค่พี่คือเกศา มันคำนวณราคาไม่ได้หรอกนี่ดูดิแล้วคอใส่จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้เอาละ 2,500 นะครับเนี่ยพี่เหมือนซื้อเกศาไปบูชาเลย นะไปขอใครใครก็ไม่ให้อย่างนี้ดีกว่าพี่อ่ะองค์นี้นะครับนี่ครับ เอาไปคู่เนี้ย นะ1,000 เดียวพอ เอ้ยมันไม่มีเกศาขอไปดูผิด300ไป เอาไป300พอคู่นี้ให้ นะ แล้วก็เปิดนี่ครับใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายนะครับ นี่ 5,500 เอา 5,000 บาทพอวันนี้นะ 5,000 บาทนะครับแล้วก็มีเนื้อทองฝาบาท ทองฝาบาทนี้ อันนี้ 6,500 นะครับ 6,500 บาท นะครับแล้วก็มีลายเซ็นนะครับ นี่มีลายเซ็นหลวงพ่อนะครับนี่ ใช่ไหมอันนี้ก็เอาไป 7,000 นะเอาไป 7,000 มีอะไรอีกไหมเอาแค่นี้แล้วกัน EP นี้นะพี่ๆได้ชมแบบลื่นไหลเลยนะครับอ่ะท่านใดที่แบบว่าติดต่อไม่รู้จะติดต่อไงนี่เลยง่ายดีนี่เพิ่งไปทำมา นี่ไปทำเองด้วยนะนี่ช่องทางการติดต่อง่ายไหม ง่ายไหมบางคนบอกเฮ้ยไลน์มันแอดยังพี่เข้าไปตรงนี้ไลน์นะไลน์นะ บางคนบอกว่าอยู่บ้านนะลูกหลานแม่ง ไม่ยอมติดต่อให้เบิร์ดเอ้ยพี่ละนั่งเบื่อเลย นี่พี่เชื่อผมเรามันต้องแหก เราต้องแหก กฎเกณฑ์แห่งการจำนองเราไว้ เข้าคำว่าไลน์ปั๊บเห็นไหม นี่มันจะขึ้นอะไรช่างมันนี่พี่ดูตรงนี้เห็นปะ ค้นหายไหมไม่ใช่รูปตรงนี้พี่กด ป๊อป แล้วพี่สแกนที่เนี่ย QR code ผมเนี่ยมันจะเด้งขึ้นเลย เห็นไหมไวไหม เนี่ย QR code ตรงนี้พี่ไม่ต้องไปกดเลขอะไรให้เหนื่อยพี่กดวับเด้งขึ้นมาเลยเห็นปะ นะเบอร์โทรผมไหมหลัง9 โมงค่อยโทรนะเพราะผมตื่น9 โมง 7-8 โมงพี่โทรมาผมไม่ได้รับสายนะผมบอกก่อนนะ QR code ตรงนี้ง่ายดินี่นี่เล็งไว้ เล็งไว้ให้มั่นคงเล็งไว้ให้ดีแล้ว สแกนแควกเข้ามาเลยนะครับสำหรับ FC ใหม่นะ FC เก่าไม่ต้องนะครับบางคนแบบว่าพี่เบิร์ดแล้วผมจะสั่งยังไงพี่ add ไลน์ส่งมาปั๊บนะสมมุติพี่อยากได้องค์ไหนอ่ะพี่อยากได้บริบูรณ์ทรัพย์เลย ในขณะที่ตอนผมหยิบพี่แคปเลยปั๊บ แล้วก็ส่งรูปมาเบิร์ดปิดองค์นี้นะปิดองค์นี้นี่อยากได้กี่องค์ปิดส่ง แคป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 แล้วก็ส่งมาได้เลยนะครับผมนะนะวันนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับถ้าใครชอบรายการไหนแคปรูปส่งมาทางบัตรเขียวผมได้เลยนะครับใน EP นี้ก็มีเท่านี้นะครับ EP หน้าจะมีอะไรมาแบ่งปันอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับส่วน EP นี้สวัสดีครับ